วันนี้ใครสิกล้าไปส่งบ้านเฮาบ้านลักษณะโอ้บ้านนี่มันอันนั้นจังซี่เสียฮอดบ้าน เสียฮอดตำบลเสียฮอดปราสาทเสียฮอดบึงกาฬ
ผมขอโทษนะครับ ครับผม บ่มีหยังติดใจเอาความกับผมนะครับ
ครับ ผมบ่ได้เอาอยู่แล้วครับ บ่ได้ติดใจหยังดอก
บ่ให้มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกครับอ้าย ครับ ผมก็สิเก็บไปเป็นข้อคิดดีปฏิบัติใหม่ครับอ้าย
ครับ ครับ อันนี้ก็ตั้งใจเวลาจะไปเฮ็ดจังซี่
ครับ ครับ
ก็ให้คิดเอา เพราะว่าเฮาก็อายุใกล้สิใหญ่ขึ้น โอเคครับ
ผมขอโทษทุกคนนะครับ ขอโทษสื่อ ขอโทษคนที่เข้ามาคอมเมนต์ ขอโทษทุกคนนะครับ ที่เว้าบ่ดีไปครับ ขอโทษครับ ขอโทษอ้าย ขอโทษทุกคนที่รบกวนครับ
โอเค โอเค เอา กลับตัวไปแล้วลูกเด้อ
ครับ
สุดยอด สุดยอด
เหตุการณ์นี่ของพี่นี่ไปมายังไงครับผม ถึงได้เป็นแบบในคลิป
ก็คือผมจะไปส่งเขา ทีนี้โทรรอบแรกผมโทรหาเขาไม่ติด
ครับ
ครับ ทีนี้ผมส่งบ้านโนนสำราญหมดแล้ว ผมกำลังจะกลับ ผมเลยลองโทรหาเบอร์เขา
ครับ
ทีนี้เขาเลยรับ ผมเลยถามว่า ฮัลโหล บ้านเจ้าอยู่ไสครับ ผมว่าจะไปส่งของครับผม อันผมบ่รู้จักบ้านนั่น เพิ่นเลยอันว่า บ้านผมอยู่อัน ไอ้บ้านกูอยู่อันนี้ล่ะ ซอยอันร้านสุภาพรว่าซั่นเพิ่นว่า
อืม
ร้านสุภาพร ทีนี้ผมก็เลยว่า โอเค เดี๋ยวผมไปส่งอยู่อันนั้น ซอยสุภาพรเด้อ เจ้าบ้านเจ้าอยู่ตรงไหน เพิ่นเลยถามผมว่า มึงอยู่ไสว่าซั่น
อืม
ทีนี้ผมเลยว่า เอ้ย ก็ซั่นผมถ่าอยู่อันร้านค้าสุภาพรเด้อ ก็เลยตัดสายปั๊บ แล้วก็เป็นคือจั่งเหตุการณ์ในคลิปเลยครับ
อ๋อ
ผมก็คือผม ที่ผมตั้งใจถ่ายคลิปอะ ผมเจอน้ำเสียงสิไง ผมเลยต้องการป้องกันเจ้าของว่า เผื่อมีหยังเกิดขึ้น <laughs> ผมเลยต้องถ่ายคลิปครับ
มันนี่เจ้าของก็เลยกันไว้ว่า
กันไว้ เพราะว่าผมบ่รู้ว่าสิเกิดหยังขึ้น ตอนแรกผมนึกว่าเพิ่นมาเพิ่นสิด่าผมไง
อ๋อ
ผมคิดว่าเพิ่นสิด่าซื่อๆ มันก็เลยมีเหตุการณ์หยังเกิดขึ้น ผมตามคลิปเลยครับ
ครับ
เพราะอยู่ซื่อผมจะไปถ่ายเพิ่นอยู่ซื่อก็บ่ได้เนาะ
เอา
ครับ ตามนั้นครับ
โอเค
ผมขอฝากไปถึงลูกค้าทุกคนนะครับ พนักงานทุกคนมาส่งของครับ เขาไม่ได้ตั้งใจมาหาเรื่อง มามีเรื่องอยู่แล้วครับ เขาตั้งใจมาส่งของครับ ก็คือเขาอาจจะพูดตามอารมณ์ตามอะไร แต่ว่าก็บางทีก็ไม่ควรกระทำแบบนี้ครับผม ก็ฝากเตือนนะครับผม
โอเค
ผมขอฝากกันลูกค้าทุกคนนะครับผม บ่ควรที่จะเฮ็ดนิสัยจั่งซี้กับสายส่งสายหยังทุกคนที่ไปส่งอาหารส่งของส่งหยังครับ
ครับ
เพราะบางทีเขาก็บ่ได้ตั้งใจมาหาเรื่องมาหยังครับ เขามาเฮ็ดงานครับผม ครับผม
โอเค
ครับ ขอขอบคุณผู้การ แล้วก็ผู้กำกับปะคาด แล้วก็เจ้าหน้าที่สืบสวนโรงพักปะคาดนะครับผม
ครับ
ที่ตามเรื่องให้ไว ให้ตามเขามาไกล่เกลี่ยมาคุยให้มันอันนั้นครับผม ให้มันกระจ่างครับ
อันนี้นี่มีเรื่องหยังกันบ่
บ่เคยมีเรื่องอิหยังกันครับ
แล้วช่วงที่ขนส่งเพิ่นโทรมาหานี่ เพิ่นเว้าดีนำบ่ครับ หรือจั่งใด
ก็เว้าดีครับ แต่ว่าผมมีการมึนเมาครับ
อ๋อ ก็คือว่าเจ้าของอันกินเหล้าเนาะ
ครับ ผมเมาเหล้าก็ ผมก็เลยเว้าแฮงแหน่หน่อยนึงครับ ผมก็เลยขอโทษครับ
ก็คุมสติเจ้าของบ่ได้
ครับ ผมคุมสติของบ่ได้ครับ อารมณ์ชั่ววูบครับ
ครับ อารมณ์ชั่ววูบ
ครับ ก็อยากให้ประทานโทษอภัยให้ผมได้ด้วยครับ
ก็คืออยากให้สังคมยกโทษให้
ครับ ผมก็อยากขอโทษสังคม แล้วก็ขอโทษพนักงาน
ครับ
ส่งของ แล้วก็อยากให้สังคมอภัยให้ผมที่ผมเฮ็ดลงไปนะครับ
ครับ
ผมบ่ได้ตั้งใจ ผมเฮ็ดไป ผมก็บ่ได้รู้เรื่องรู้ความหยังครับ ผมเมาเหล้าครับ ผมขอโทษหลายๆ เด้อครับ
เหตุการณ์นี่มันเป็นไปมายังไงครับพี่
ก็มีการดื่มเหล้าสุราครับ เกิดการเมา และไปทำร้ายเคอรี่ที่มาส่งของครับ
ไม่ ไม่ ก็ ไม่ ไม่
ก้าวร้าว
ปกตินี่แกอยู่บ้านนี่ แกสิเป็นคนบ่อารมณ์ร้อนเนาะ
แม่น แล้วแกเพิ่งออกจากงานไง ที่แรกทำงานโรงไม้ ก็มาทำงานโรงตู้ ก็เพิ่งออกจากงานว่าวันที่ 1 พฤษภานี้ก็จะไปทหาร ก็เลยออกมาพักผ่อน
ครับ
ก็ว่าที่พักผ่อนนะ ก็